สวัสดีค่ะ สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ลูกหล้าเมืองอุบลจะมาทำกะทิข้าวเม่านะคะ วันนี้ได้ข้าวเม่ามาเนาะ คุณน้าซื้อข้าวเม่ามานะคะ ก็คือจะทำให้คุณน้าทานนะคะ ก็ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะคะ มีข้าวเม่าเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็กะทิ อันนี้คือกะทิที่คุณน้าแช่แข็งไว้นะคะ เป็นหัวกะทิเนาะ ก็เอามาเดี๋ยวจะมาละลายให้เขาละลายนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ Let's go นะคะ มาลุยกันเลยค่ะ ใส่กะทินะคะ หัวกะทินะคะ นี่เป็นหัวกะทิมันก็จะมันนิดนึงนะคะ ลูกล่าเมืองอุบลก็จะใส่กะทินะคะ ใส่กะทิไปอีกนะคะ มันมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำหน่อยนึงนะคะ จะเติมน้ำนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็ตั้งไฟต่อนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่เขา เริ่มละลายนะคะ รอให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำตาลนี่ลูกล่าเมืองอุบลไม่ได้กะนะคะ ว่าเราจะใส่ มากน้อยแค่ไหน เอาตามชอบนะคะ เอาตามชอบเราเลยเนาะ ก็คือใส่น้ำตาลลงไปนะคะ คุณน้าบอกคุณน้าไม่ชอบหวานนะคะ แต่ลูกล่าเมืองอุบลชอบหวาน <laughs> ไม่รู้ว่าคุณน้า จะ โอเคไหมนะคะ แต่ก็คือเดี๋ยว ไม่จะทำไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มให้น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ชิมรสนะคะว่า เขา ไม่หวานค่ะ ไม่หวาน <laughs> แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวจะหวานเกิน เดี๋ยวจะโดนด่า <laughs> แล้วเราก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เอาเกลือลงไปนิดนึง ให้เขามีความหวานมันเค็มนิดนึงนะคะ สัก1ช้อนชานะคะ ก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ รอเขาเดือดนะคะเพื่อนๆ ใส่ความเค็มไปอีกนิดนึงนะคะ รอน้ำกะทิเดือดนะคะเพื่อนๆก็คือ แล้วหลังจากที่น้ำกะทิเดือดเราก็จะเอา ข้าวเม่าลงนะคะ ถ้ามีใบเตยนะคะใส่ใบเตยด้วยเนาะจะได้หอมนะคะ ใส่ใบเตยลงใน น้ำต้มเรานะคะน้ำต้มน้ำกะทิเราเนี่ยที่เราทำน้ำเชื่อมนะคะเพื่อนๆ ลูกล่ามบนจะรอให้เขาเดือดนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นได้นะคะว่าเขาเริ่มเดือดแล้วเนาะ เขาเริ่มเดือดผุดๆแล้วนะคะ ถ้ากะทิเดือดนี่ก็คือใช้ได้นะคะใช้ได้แล้วเนาะก็คือเขาสุกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอา ข้าวเม่านะคะเทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็คนนะคะคน อันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก30นาทีนะคะให้เขาอืดเนาะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะก็คือปิดไฟได้เลยค่ะปิดไฟได้เลยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะคะก็มารอดูกันว่าอีก30นาทีนะคะ จะเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวมารอชมหน้าตากะทิข้าวเม่าด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ก็ครบ30นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ข้าวเม่าเขาก็จะ ซึมซับเอาน้ำนะคะซึมเอาน้ำกะทิที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะเข้าไปในเนื้อของเขานะคะก็เขาก็จะอืดนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะอันนี้ลูกล่าเมืองบนจะแบ่งให้คุณน้านะคะ แบ่งให้คุณน้าเนาะเพราะว่าคุณน้าเอามาให้ทำนะคะคุณน้าบอกว่าคุณน้าทำแล้วมันบูดเนาะ นี่ลูกล่าเมืองบนก็ทำให้คุณน้านะคะ อันนี้ก็จะเหลือไว้ทานนะคะ รสชาตินะคะรสชาติก็ อร่อยนะคะเพื่อนๆหวานมันนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆหวานมันนะคะหวานมันอร่อยค่ะ ก็ ใครที่ยังไม่เคยทำนะคะก็ลองทำทานดูนะคะอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ ก็ ความหวานนะคะก็ปรับได้นะคะหวานน้อยหวานมากก็แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้คือ กะทิข้าวเม่านะคะของลูกล่าเมืองอุบลนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกหล้าเมืองอุบลด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ